สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง ทุกคนค่ะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองด้วยนะคะ อย่างไรก็รบกวนผู้ปกครองนะคะ อ่านข้อสอบให้นักเรียนได้ฟังด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการติวข้อสอบวิชาสังคมศึกษาค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ อุปนิสัยของคนไทยที่ได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนา ก็คือความเมตตากรุณา พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ด้วยวิธีการบำเพ็ญเพียรทางจิต คุณธรรมของสามเณรราหุลที่นักเรียนควรนำมาปฏิบัติมากที่สุดก็คือ การตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ส่วนคุณธรรมที่ทำให้พญาวานรรอดชีวิตจากจระเข้ก็คือความมีไหวพริบปฏิภาณ การกระทำในข้อใดเป็นการนำคุณธรรมของสมเด็จพระญาณสังวรหรือสุขไก่เถื่อน ไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตก็คือ มีเมตตาและยินดีช่วยเหลือผู้ประสบทุกข์ หว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้น สอดคล้องกับ วิปากศรัทธา ข้อใดแสดงถึงการเคารพในพระรัตนตรัย ก็คือการน้อมนำหลักธรรมคำสอนมาปฏิบัติ การปฏิบัติตามหลักมงคลชีวิตจะก่อให้เกิดผลก็คือ มีความสุขในการดำเนินชีวิต มารดา บิดา เป็นพรหมของบุตร มีความหมายที่ตรงกับคำว่า เป็นผู้ให้ชีวิต ในขณะฟังธรรมเทศนา เราควรจะยกมือพนมสองข้าง แนบไว้ระหว่างอก การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ควรใช้กับพระสงฆ์ ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการมีสติในการใช้ชีวิต ก็คือทำให้ได้ฝึกความอดทนต่อสิ่งต่างๆ นักเรียนฟังครูสอนเมื่อไม่เข้าใจจึงยกมือถาม และบันทึกข้อมูลลงในสมุด แสดงว่านักเรียนมีสมาธิในการเรียนตรงกับข้อใด ตรงกับการฟัง คิด ถาม และเขียน วันที่มีพระรัตนตรัยครบสามประการก็คือวันอาสาฬหบูชา การเข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา คือการสืบทอดพระพุทธศาสนาค่ะ คัมภีร์อัลกุรอาน คือหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม ข้อใดเป็นสิทธิที่นักเรียนพึงได้รับ ก็คือการได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่ ถ้าสมาชิกทุกคนรู้จักสิทธิ์ของตนเอง และไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น จะเกิดผลตามข้อใด สังคมจะเกิดความสงบสุข เมื่อมีการทะเลาะวิวาทกันในหมู่บ้าน นักเรียนควรแจ้งต่อผู้ใหญ่บ้าน แต่ถ้าในหมู่บ้านนั้นไม่มีผู้ใหญ่บ้านก็ให้แจ้งต่อกำนัน ดังนั้นข้อนี้ถ้าใครตอบกำนันหรือตอบผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็ถือว่าได้หนึ่งคะแนนค่ะ